เป็นกล้วยหักมุกอนามันครับ
หักมุกอันดามัน
ใช่ตัวนี้จะเป็นคาปูแรม
หึ
กล้วยคาปูแรมจะเป็นกล้วยหัวเมา
ฮะ
หัวเมา
หัวเมา
ใช่ครับเป็นกล้วยนอก
มันเป็นยังไงหัวเมา
มันจะลูกใหญ่ๆเป็นกล้วยขนุนครับ
ขนุน
ใช่ครับ
บักหมี่บานเท่านี่นะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นกล้วยนิ้วจระเข้
อันนี้เป็น กล้วยพม่าแหกคุก
พม่าแหกคุก
ใช่
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เป็นกล้วยแอปเปิลแคนดี้ครับ
แอปเปิลแคลรี่ อันนี้ชื่อสายพันธุ์ว่า
กล้วยบูจาวาครับ
บูจาวา
ใช่ครับอันนี้เป็นกล้วยไอโฮลิน่าครับ
กล้วยไอโฮดีนา
ใช่
ในสวนกล้วยมีกล้วยทั้งหมดประมาณกี่สายพันธุ์ครับนี่
ตอนนี้ก็
ที่เราได้ปลูกอยู่เนี่ย
สะสมไว้ประมาณเจ็ดสิบสายพันธุ์แล้วครับ
ประมาณเจ็ดสิบสายพันธุ์พื้นที่หนึ่งไร่ครับกับการเปลี่ยนพื้นที่ที่นาครับมาทำเป็นสวนกล้วยตามที่เห็นครับเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์นะครับพิกัดตรงนี้เราอยู่ที่บ้านหนองเป็ด ตำบล นาคายนะครับอำเภอตาลสุมอำเภออำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีพาทุกคนมาดูสวนกล้วยของน้องแม็กสวัสดีน้องแม็กครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก่อนหน้านี้ผมซื้อกล้วยมาหอยไป
ครับครับผมสวัสดีครับ <laughs>
แล้วปลูกมันไม่ได้ออกสองปีเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยทักมาถามน้องว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่ากล้วยมาฮอยมันออกได้ตั้งแต่หนึ่งเครือขึ้นไป
อ่า อืม
คือมันไม่ได้ออกสองเครือสามเครือทุกต้นใช่ครับเราต้อง
ครับ ครับ อืม
มันแล้วแต่ต้นครับ
อืมคำตอบที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็บางครั้งบางครั้งเวลาที่รูปเวลาเอาลงขายมันก็จะมีสองปีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราต้องโชว์ความแปลกไงถ้าเราโชว์เครือเดียวมันก็จะเหมือนกล้วยทั่วไปใช่ไหม
อืม ธรรมดาทั่วไป
เราก็ต้องถ่ายที่มันออกสองเครือสามเครือให้เขาได้เห็นว่ากล้วยตัวนี้มันออกได้หลายเครือ
อืม อืม
ใช่ก็จะ
วันวันนี้เราบุกมาถึงสวนเลยก็จะเห็นครับเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์ตรงนี้ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับผมเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์โอเคแนะนำสายพันธุ์แรกเลยที่เราไปดูกันเมื่อกี้หน่อละพันกว่าบาทเดี๋ยวเราไปดูหน่อยสิ
ใช่ครับ มาดูกันครับ
มันแปลกยังไงทำไมถึงต้องหน่อหนึ่งตั้งพันกว่าบาท เราไปดูกันสายพันธุ์นี้แปลกยังไงเดี๋ยวเรามาสอบถามกันหน่อยอ่ะสายพันธุ์นี้นำเสนอเลยเป็นไงครับ
อันนี้เป็นกล้วยไอโฮดิน่าครับ
ไอโฮดีน่าโอ้โหแค่ชื่อนี้ก็แปลกแล้วครับสำหรับผม
ใช่ครับ ครับเป็ดเพราะเป็น
ไอโฮดีน่า
อ่าเพราะมันเป็นกล้วยนอก
อืม
กล้วยจากฮาวาย
ครับผมอันนี้มันสุกหรือยังครับ
อันนี้เริ่มเริ่มแก่แล้วครับ
เริ่มแก่แล้วเนาะ
ไก่แล้วเพราะว่าลูก
อืม
มันจะสีแบบนี้ตั้งแต่ออกออกจากปีเลยนะ
โอ้นะครับ
ใช่มันจะออกสีเหลืองๆเลยมันจะไม่เขียวเหมือนกล้วยสายพันธุ์
อืม ครับ
กล้วยไทยจะออก
รสชาติเป็นยังไงครับ
ตัวนี้จะออกประมาณเหมือนกินมะขาม กับมันเทศ
เหมือนกินมะขามกับมันเทศ
ผสมกัน ใช่ครับ
แสดงว่ามันเปรี้ยวเหรอหรือยังไง
มันจะมี มีติดเปรี้ยวนิดนึงแต่จะมีความมันๆหนึบๆครับจะไม่เหมือนเหมือนเหมือนกล้วยกล้วยไทย
อ๋อ หน่อนี้
จะมีความแปลกๆใช่ครับ
ราคาพันกว่าบาท แต่ ไม่มีขายนะ
ยังยังไม่มีขาย
<laughs> จองคิวกันยาวมาก อ่ะที่สองที่เราเดินผ่านเมื่อกี้สายพันธุ์สายพันธุ์ด้านนี้เราไปดูกันอะไรมุกมุกอะไรสำนองนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่นะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นกล้วยหักหักมุกอันดามันครับ
หักมุกอันดามันโอ้โหเอาแล้วนะครับ
ใช่ครับมุกอันดามัน
ผมว่าผมกลัวเยอะแล้วนะพอมาเจอที่สวนน้องแป๊กนี่เราชิดซ้ายไปเลยเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์
ใช่
จำได้ยังไงครับว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหน
เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่ตั้งแต่กาบใบสีสีสีใบ
ครับ
มันจะมีความแตกต่างกัน อืม
อืม
เพราะว่าเราเราเป็นคนปลูกเองเรารู้ใช่ครับปลูกเองเรา
ครับ เราอยู่กับมันตลอดว่างั้นเถอะ
อยู่กับมันตลอด
ตลอดและเวลาปลูกกล้วยนี่ใช้เวลากี่ปีแล้วครับที่ได้ที่ได้เห็นหลากหลายสายพันธุ์ขนาดนี้นี่
ก็ประมาณเจ็ดปีแล้วครับปลูกกล้วยมา
สะสมมาเจ็ดปีแล้วโอ้โหมีหน้าละถึงจำได้
ใช่ครับ เจ็ดปีแล้ว ใช่
ประมาณว่าเห็นเห็นแค่ใบแตกต่างกันปุ๊บนี่จะรู้ไหมว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหน
ใช่ครับ พอดูเลยเลย
อืมอันอันนี้อันนี้หักมุกอันดามัน
ใช่ครับอาหารหมูอนามัน
รสชาติเป็นยังไงครับ
ตัวนี้จะเป็นเนื้อ เนื้อฟูๆครับตัวนี้จะจะไม่เหมือนกล้วยอาหางมุกบ้านเรา
อืม
มันจะเนื้อไม่แน่น ถ้าหางมุกบ้านเราจะเป็นเนื้อแน่น
ครับ
เขาจะนิยมไปปิ้งกินจะอร่อย
อ๋อ
ตัวนี้จะสามารถกินสุกได้
อันนี้คือลูกยังไม่สมบูรณ์นะ
ใช่ครับ
ถ้าสมบูรณ์นี่เท่าแขนไหมครับ
ใช่ครับประมาณนี้อันนี้เพิ่งยังไม่แก่เต็มที่ครับ
เท่าเนาะ อันนี้ยังไม่แก่ยังอ่อนๆอยู่
ยังไม่แก่ยังอ่อน
ขนาดยังอ่อนๆขนาดนี้
ครับผม
อันนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมครับ
สายพันธุ์เดียวกันครับอันนี้ก็เป็นหางมุกอันดามันเหมือนกัน
สายพันธุ์เดียวกัน หักมุกอันดามัน
ใช่ อันนี้
เคยมีคนเอาไปฉาบหรือยังครับเหมือนเหมือนกับกล้วยหักมุกแถวบ้านเรา
อันนี้ นี้ไม่ยังเลยครับ
ยังไม่มีเนาะ
เพราะว่ามันมันยังไม่มีใครมีไง
อ๋อนะฮะ
ใช่ มีแต่ที่สวนแต่ก็ยังที่สวนก็ยังไม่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 ลองทำมีไม่เยอะเพราะว่าก็เพิ่ง
ยังไม่เยอะใช่ไหม อืม
เพราะเป็นชุดน่าจะเป็นชุดชุดที่สอง
อ๋อรุ่นที่สอง
ชุดที่สอง ชุดแรกผมก็เอาไปกินแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้เคยทำ
ก็จะได้ดูรสชาติอืม
ใช่ครับเพราะว่าบางตัวก็เพิ่งสะสมเพิ่งซื้อมาปลูกใหม่
ครับ
ลูกใหม่แล้วก็นี่จะน่าเป็นรุ่นที่สองสายพันธุ์นี้
อืม ครับ
อันนี้รุ่นที่สอง
อ่ะต่อไป สายพันธุ์นู้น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 ที่เราเดินมาดูกันเมื่อกี้อันนี้เป็นยังไง
อ๋อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกล้วย กล้วยขนุนครับ
กล้วยขนุน
ใช่ครับ
เอาแล้วกล้วยขนุน
อันนี้เพิ่งตัดปีไป
มันเหมือนขนุนยังไง
อาทิตย์ที่แล้ว ลักษณะลูกเขามันจะงองอยาวๆ มันจะไม่ไม่เรียบเหมือนเหมือนกล้วยหอมทอง
<laughs> อืม
แล้วก็เวลาสุกนะครับมันจะมีกลิ่น หอมขนุนอ่อนๆเวลาสุก
เวลาสุกมันจะมีกลิ่นเหมือนขนุนว่างั้นเถอะอืม
ใช่ครับแต่ตัวนี้มันจะสุกเขียวๆนะ
สุกเขียวใช่ไหมครับอื
สุกไม่เหลืองใช่ครับสุกเขียว
ม
มีกลิ่นขนุนหอมๆหน่อยครับ
อืม
เนื้อแน่นตัวนี้อร่อยอีกคนละแบบ
อืม ครับผมแล้วสายพันธุ์ไหนอีกครับเดี๋ยวลองเดินไปดูกันทางด้านนู้นทางด้านนู้น
เนี่ยก็จะมี มีสาวกระทืบหอนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ออกเครือ
อะไรนะครับสาวอะไรนะครับ
สาวกระทืบหอ
มันเป็นยังไงสาวกระทืบหอ
<laughs> มันจะออกไปทางกล้วยไข่
ออกไปทางกล้วยไข่
เหมือนกล้วยไข่ ใช่ครับ
อืม
มันเป็นชื่อเขาเรียกกันมานานนะครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าต้นตลับเขาตั้งกันยังไง
ครับมีลูกให้ชมไหมครับ
ใช่ ตัวนี้ยังยังยังไม่ออกเครือครับ
ยังไม่ออกต้นไหนครับ
ใช่ สองต้นสามต้นนี่ ทั้งแถวเลย
ทั้งแถวเขาเลยสาวอะไรนะครับ
มี ใช่ครับสาวกระทืบหอ
สาวกระทืบหออืม
ใช่เพราะว่า ออกเครือปีที่แล้วแล้วผมก็ เก็บหน่อไว้เอามาปลูกต่อเป็นรุ่นที่สอง
อ๋อ รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองอันนี้จะเป็น
กว่าที่เราจะสะสมมาได้จนกระทั่งเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์เนี่ยต้องใช้เวลา
ใช่
หกถึงเจ็ดปีเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละต้นมันก็เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่
ครับ
อ่าบางต้นก็ตัดเครือกินไปแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีให้เห็น
ครับ
อย่างต้นนี้ก็
อ่าฝั่งด้านนี้นะครับนี่ที่ขึ้นกันเยอะแยะแถวๆนี้ล่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่าเล็บมือนาง
เล็บมือนางโอเคอันนี้สวนผมก็มีอันนี้พอเห็นอยู่พอรู้อยู่เนาะ
เล็บมือนาง ใช่ครับเล็บมือนาง เป็นกล้วยหอมลูกเล็กตัวนี้
รสชาติ อร่อยนะตัวนี้อร่อยมากนะครับกล้วยเล็บมือนางที่ผมกินที่สวนผม
ครับ อร่อย ครับ
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้จะเป็นคาปูแรม กล้วยคาปูแรมเป็นเป็นอ่ากล้วยนอกเหมือนกันครับตัวนี้
เอาอีกแล้วชื่อผม <laughs> ไม่ใช่ร้าน
มา
ไม่ใช่ร้านกาแฟนะตรงนี้เป็นสวนกล้วยนะคาปูแรมใช่ไหม
ใช่ครับนี่คาปูแรม เป็นกล้วยนอก
<laughs> หลายคนที่เข้ามาดูอาจจะบอกเฮ้ยคาปูไม่ใช่ไม่ใช่ร้านกาแฟแต่นี่คือสวนกล้วย
อ่า ไม่ใช่คาปูชิโน่นะ
นะไม่ใช่ใช่ คาปูแรมเนาะ
ใช่ครับครับเริ่ม
คุณสมบัติพิเศษโดดเด่นของเขาคิดว่าคืออะไรครับ
ตัวนี้มันจะลูกลูกมันจะใหญ่กว่ากล้วยนมสวรรค์มันจะคล้ายๆกันกับกล้วยนมสวรรค์
คล้ายกันกับนมสวรรค์แต่ลูกจะใหญ่กว่า
ใช่ครับ ลูกใหญ่กว่ารสชาติจะดีกว่ารสหวานกว่ามันจะออกไปทางกล้วยน้ำว้า
อืม อืม
ครับบางคนอาจดูเผินๆอาจจะเหมือนเหมือนกล้วยนมสวรรค์
คล้ายกันเลยเนาะตอนแรกก็คิดว่าคล้ายอยู่เพราะว่าที่ที่สวนก็มีกล้วยนมสวรรค์เหมือนกัน
คล้าย ใช่ครับ
นะครับ
นี่นี่จะเป็นนมสวรรค์ตัวจริง
อ๋ออันนี้เป็นนมสวรรค์จะเป็นแบบนี้
นี่ สวรรค์
นมสวรรค์จะออกเหมือนปุ้มๆหน่อยเนาะ
ครับลูกลูกมันจะสั้นๆลูกมันจะสั้น
แต่ตัวนั้นจะเหมือนยาวหน่อยนิดนึง อืม
ลูกมันจะสั้น
อันนี้เป็นนมสวรรค์เนาะ
ใช่ครับนมสวรรค์จริงเลยตัวนี้
นมสวรรค์นะครับแล้วก็กล้วยที่เป็นไฮไลท์อ่ะขออนุญาตไปดูด้านนู้นเหมือนที่ผมได้สั่งไปก่อนหน้านี้
อ๋อได้ครับ
ที่บอกว่ามันจะออกสองปีถึงสามปีแต่ว่าผมปลูกแล้วมันก็ไม่ได้มีสวนของน้องก็ก็ไม่ได้มีสองสามปีนะ
ครับยังไม่ออกครับ
เนี่ยตามที่เห็น
กล้วยมาหอยครับ
กล้วยมาหอย
ใช่
อธิบายคุณสมบัติมันหน่อยครับได้หลายคนจะได้เข้าใจว่าเมื่อปลูกแล้วจะได้ชัดเจนอะเวลาที่สั่งซื้อไปอย่างเช่นอย่างเช่นผมปลูกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจในตอนแรกแต่พอมาถามน้องก็ให้คำตอบและอธิบายได้ชัดเจน
ใช่ครับไอ้กล้วยมาหอยเนี่ยเขาจะสามารถออกเครือได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เครือนะเท่าที่เห็นมานะครับเพราะว่ามันจะไม่ออกตั้งแต่หนึ่ง
อืม ครับผม
ไอออกตั้งแต่สองเครือขึ้นไป
อืม
มันจะเริ่มจากหนึ่งก่อน
หนึ่งก่อน
ถ้าถ้าเราปลูกแล้วนะครับมันมันออกได้หนึ่งเครือ
ครับ
เราควรที่เก็บหน่อไว้
อืม
เก็บหน่อไว้ปลูกรุ่นต่อไป
ครับ ครับ
มันก็จะมีให้เห็นสักต้นนะครับ
ครับ
ถ้าเราโชคดีหน่อยอาจจะได้เห็นหลายต้น
ก็แสดงก็พูดตรงๆก็คือแสดงว่ามันไม่ได้ออกสองปีทุกต้น
ใช่ครับไม่ได้ออกสักต้น
บางต้นก็จะเป็นแบบนี้เป็นปีเดียว
แบบนี้ใช่ครับ
อ่าแล้วก็หลายๆต้นของน้องก็จะเป็นปีเดียวด้วย
มันจะเป็น ใช่ครับ
ตามที่เห็นครับนี่พาดูทุกคนเนี่ยมาดูกันเป็นแบบนี้แต่ว่าสายพันธุ์นี้
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะมีสองปีถึงสามปี
มีครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้คือหน่อต้นนี้คือขุดจากแม่ที่ออกเครือแฝดปีที่แล้ว
ครับผม
นี่มันออกสองเครือปีที่แล้ว
ครับ
ผมขุดมาแล้วก็มาปลูก
อืม
แต่ทีนี้มันออกมา
มันออกมาปีเดียว
ซื้อปีเดียว
อืม
แต่ว่ารุ่นต่อไปมีโอกาสที่จะออกสอง
มันก็จะมีโอกาสที่จะออกสอง
ออกสองให้เยอะ
แถวนี้นี่คือเป็นธรรมาหอยหมดนั่นเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ ใช่ครับมาหอยอันนี้ขุดมาจาก
แต่มันก็
หน่อที่ออกแฝดหมดเลยเนี่ย
อืมมีแต่แบบหน่อที่ออกแฝดแต่ก็ยังออกมาปีเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ลุ้นๆบางบางทีมันก็จะออกหน่อแฝดมาให้เราเห็น
โอเคเลย อืม
แทนแทนเครือแฝดออกหน่อมาสองยอดเลยก็มี
ครับ อืม อันนี้
บางทีมันก็จะออกปีข้างล่างบางทีเราไม่ตัดปีนะบางทีออกมาบางทีออกมาสองปีข้างล่างก็มี
ครับ อ๋อที่สาเหตุที่ไม่ตัดปีคือมันจะมีปีแยกออกมา
ใช่มีมีมี
อ๋อเหรอ
บางทีเราเก็บไว้เงี้ย
อืม
บางทีมันจะออกมาออกปีข้างล่างอีกสองปี
อ๋อเหรอครับ
ใช่มันจะ พูดง่ายๆคือเหมือนเหมือนมันจะออกปีในระหว่างที่มัน ในช่วงไหนไม่รู้นะถ้ามันออกช่วงนี้ก็จะออกสองเครือแต่ถ้ามันออก ช่วงนี้ มันจะได้เป็นสองเครือมาติดกันเลย
ครับ
บางทีมันก็แยกแยกระหว่างระหว่างปีนี้นะ
อืมแทรกออกมาใช่ไหมครับเป็นสายพันธุ์ของเขาเลยที่เป็นแบบนี้
บางทีก็แยกออกมาใช่อย่างนี้บางที ใช่ครับบางทีก็แยกจากข้างในก็เป็นสองเครือมาเลย
อ๋อครับ
มันมันแล้วแต่เหมือนมัน มันแยก
แล้วแต่ต้นเนาะว่าจะออกมาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ทุกต้น
แต่ละต้น ใช่ ใช่ครับไม่เอาทุกต้น
แต่สายพันธุ์นี้มีโอกาสที่จะเกิด
ใช่ครับมีโอกาสใช่
อืมชัดเจนนะครับสำหรับคนที่จะปลูกหน่อนี้เราเราขายกันหน่อละเท่าไหร่ครับถ้าเกิดได้เป็นมาหอย
มาหอยเนี่ยผมขายอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบตอนนี้
สามร้อยเก้าสิบบาทแต่เห็นเขาขายกันในเพจร้อยห้าสิบบาทอันนั้นแต่เท่าที่สอบถามน้องแม็กบอกว่านั่นเป็นรูปของสวนเรา
ใช่ ร้อยห้าสิบบาท เอ่อตัวนั้นไม่ตัวนั้นเป็น ไม่ใช่รูปของสวนเรา
อืม
ตัวนั้นเป็นรูปจากผมดูแล้วเป็นรูปจากสวนอื่น
ครับ
แต่ว่าเขาเอาไป
ไปเคลมว่าเป็น <laughs> ว่างั้นเถอะ
ก๊อปรูปไป รูปไปขายแต่ว่าผมไปดูแล้วมันเป็นหน่อหน่อกล้วยน้ำว้า
อืมใช่ไหมครับอืม
เป็นหน่อกล้วยน้ำว้าหน่อขาวเลย
ครับก็ต้องดูนะครับสวนกล้วยบางสวนบางครั้งถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่างที่บอกว่าจะต้องเป็นคนที่มั่นใจถ้าผมไปสวนไหนสวนนั้นอ่ะค่อนข้างชัดเจนครับอันนี้ระยะห่างในการปลูกครับเดี๋ยวเรามาสอบถามข้อมูลกันก่อน
หน่อขาวเลย
ระยะห่างในการที่น้องแม็กปลูกกล้วยครับ กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
ที่ผมปลูกนะครับระหว่าง ระหว่างแถวก็จะประมาณสองเมตรนะครับ
ครับ ระหว่างแถวคือสองเมตร
ครับ
ครับผม
ระหว่างแถว
อืม
แล้วก็ระยะห่าง ระยะห่างก็อยู่ที่สองเมตรเหมือนกัน
สองเมตรก็คือสองคูณสอง
สองคูณสองใช่ครับ
อ่าใช้ระบบน้ำเนาะ
ใช่ครับระบบน้ำ
ถ้าเป็นฤดูฝนก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
สปริงเกอร์ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดได้เป็นฤดูแล้งเราต้องดูแลเขาหน่อย
ใช่ครับอันนี้เพิ่งเพิ่งติดตั้งระบบน้ำ
อืม ครับผม
ยังไม่เสร็จครับ
อืม
กำลังเดินท่อ
เดี๋ยวเราไปดูโซนที่เป็น ที่น้องแม็กขุดเป็นบ่อพลาสติกครับทางด้านนู้นขุดกว้างยาวเท่าไหร่ทางด้านนู้นครับ
อ่าเป็นบ่อ ใช้ผ้าผ้าปูอยู่ที่หกเมตร
หกเมตรความกว้างใช่ไหมครับ
หกเมตร แต่ว่าความกว้างปากบ่อก็อยู่ประมาณสามเมตร
อืม
สามเมตร
โอ้หลาก
ความยาวอยู่ที่เอ่อสามเมตรสามเมตรสามสิบเมตรกว่า
ครับ
คือเต็มพื้นเลย
หลากหลายสายพันธุ์เลยครับกล้วย
ใช่
เจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์แล้วก็จำได้เกือบทุกสายพันธุ์ด้วย
ครับ
อืมปลูกตรงไหนนี่รู้ใช่ไหมครับว่าตรงไหนเป็นพันธุ์อะไร
ได้ครับดูครับอย่างเงี้ยก็จะลักษณะต้นเขาจะเปะๆใช่ไหม
อันนี้เป็นกล้วยอะไรครับนี่
กาบใบมันจะเหมือนกันอันนี้จะเป็นกล้วยหัวเมา
ฮะ
หัวเมา
หัวเมา
ใช่ครับเป็นกล้วยนอก
มันเป็นยังไงหัวเมา
มันจะลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอ้วน
มีที่ออกลูกแล้วไหมครับ
ๆ <laughs> ยังยังครับ
ตอนนี้ยังเนาะ
แต่ว่ามีในรูปในรูปมี
ในรูปมีเนาะ
มีครับแต่ว่ารุ่นรุ่นรุ่นนี้ยังไม่ออกเพราะว่าเพิ่งใช่
อืมเดี๋ยวเราจะไป หัวเมา โอ้ต้นนี้
หัวเมาหัวเมาแดง
อันนี้หน่อเท่าไหร่ครับถ้าเป็นต้นแบบนี้
ตัวนี้ก็หลักพันเหมือนกัน
หลักพันเหมือนกันหัวเมา
ใช่ ใช่ครับ
อืม
มันก็ราคามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปี
ครับ
แต่ละช่วงปี
ครับ
ถ้าปีไหนที่คนมานิยมเยอะเหมือนเหมือนกล้วยด่างราคามันจะพุ่ง
ครับ ราคาก็จะสูงหน่อยใช่ไหม
ไม่ครับ แต่ถ้าไม่ไม่ค่อย
อืมอัน
แล้วแต่ช่วง
อัน อันนี้ถือว่าเป็นแหล่งน้ำของเราในการที่เราจะดูแลในเรื่องของต้นกล้วย
ใช่ครับ
เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปลาคาร์ฟ
อืม ก็จะเป็นแบบนี้โอเคครับวันนี้เนี่ยพามาดูด้านนี้ ฝั่งทางด้านนี้มีอะไรน่าสนใจไหมครับสายพันธุ์ทางด้านนี้
มีกล้วยแล้วก็มีมะละกอ
อ่า ต้นต้นนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยนมสาว นะครับนมสาวแล้วก็เป็น กล้วยนมหมีตัวนี้เป็นกล้วยนมหมีใช่
นมหมีอ้าวเอาอีกแล้วครับนมหมีเป็นยังไงนมหมี
นมหมี มันจะคล้ายกับกล้วยหามุกอนามันเลยอ่ามีลูก
คล้ายๆกับหักมุกอันดามันแต่นี่คือกล้วยนมหมี
มาทำรังแล้ว ใช่ครับมันจะต้นใหญ่
โอ
ใหญ่
้
จุกมันจะใหญ่กว่า
<laughs> นมหมี
ครับใหญ่กว่าหางมุกอนามันอีก
อืม
นมหมี
ครับ โอ้
แล้วก็จะเป็นกล้วยเทพนม
เทพพนมอันนี้เทพพนมเราเห็นบ่อยอยู่นะครับ
ครับเทพนม
อืม โอเคเลย
เทพนม
พาทุกคนได้มาดูสวนกล้วยของน้องแม็กครับจัดการได้อย่างดีครับมีระบบน้ำมีอะไรชัดเจนนะครับตามที่เห็นเลยพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆเนาะ
ใช่ครับไร่กว่า
เปลี่ยนพื้นที่ในการที่จะทำนาเหมือนกับทางด้านนู้นนะครับแล้วก็มาจัดการสวนกล้วยนะครับสำหรับคนรักกล้วย
ครับแต่ก่อนปลูกนาใช่
อืม
แล้วก็เอาดินมาถมใหม่ ถมดินใหม่แล้วก็ทำการชักร่องขึ้นแล้วก็ปลูกกล้วย ครับเพื่อเป็นการระบายน้ำได้
เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ อืม โอเคครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสายกล้วยพันธุ์แปลกๆนะครับก็ลองทักเข้าไปดูได้เข้าไปดูได้ที่ เพจสวนกล้วย
แม็กคนรักเกษตรครับ
แม็กคนละเกษตรนะครับถ้าสนใจไงก็ลองทักทายเข้าไปสอบถามไม่ว่าจะเป็น
ใช่
YouTube TikTok เพจใช่หมดเลยชื่อเดียวกัน
ใช่ครับชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
รูปเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
นะครับต้องการกล้วยสายพันธุ์แท้อันนี้
ใช่ครับมีครับ
ชัดเจนมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ส่วนใครที่สนใจนะครับส่วน สายพันธุ์กล้วยนะครับก็เข้ามา สอบถามได้นะครับที่เพจสวนกล้วยแม็กคนรักเกษตรนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกทุกครบทุกสายพันธุ์นะครับเพราะว่าผมปลูกมาแล้วเจ็ดปีก็จะมีรูปให้ดูว่า
ครับ ครับ
แต่ละสายพันธุ์รูปแบบไหนนะครับก็มาทักมาดูขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนมาศึกษาดูงานพอจะได้ไหมครับ
ก็ได้ครับผม
สอบถามมาก่อนเนาะเพราะว่าบางครั้งน้องอาจจะติดธุระนั่นนู่นนี่เช่นผมก็นัดหมายมาสองสามครั้งแล้วกว่าจะได้มา
ได้ครับจบ ใช่ครับเพราะว่า
อืม
บางทีก็ไม่ว่างนะครับ
เรามีธุระเนาะ
ใช่ครับมีธุระ
อืมโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแม็กอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการที่จะมาเปิดโอกาสให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับในเรื่องของกล้วยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์พิกัดเราอยู่ที่
บ้านหนองเป็ดครับตำบลนาคายอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณน้องแม็กอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ